ตามติดชีวิตยายกับช่องพังแสงเดือน family นะครับ เหมือนเดิมครับเช่นเคยครับกับวิถีช้างแก่นะครับ วันๆก็ทำอะไรครับก็จะมาถ่ายแต่รูปช้าง แก่ให้ดูกันนะครับ ยายก็นิสัยดีครับแต่จะเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เวลาเห็นกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอากล้วยมาให้คุณยายกินนะครับ เป็นกล้วยของคุณฝนนะครับที่ส่งคะแนนมาให้นะครับซื้อกล้วยสุกให้คุณยายกินนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอามาให้กันเลยครับ นี่นะครับ กล้วยสุกนะครับกล้วยสุกด้วยกล้วยดิบด้วยนะครับ ที่คุณฝนมอบคะแนนมาให้ซื้อให้คุณยายแสงเดือนนะครับ เราก็จะให้กินวันละตอนเช้าหนึ่งตะกร้านี้นะครับแล้วก็ตอนเย็นตะกร้า อันนี้ก็รอสุกนะครับ อันนี้ยังเขียวอยู่ ถ้าจะซื้อสุกมาอย่างเดียวกลัวยายกินไม่ทันนะครับ ก็ให้กล้วยกินแล้วก็นี่นะครับ หญ้าสวยๆอ่อนๆครับอีกหนึ่งรถเข็น ก็กินหญ้าบ้าง แล้วก็กินต้นสับปะรดนะครับ ต้นสับปะรดนู่นนะครับ หญ้าบ้างสับปะรดบ้างกล้วยบ้างนะครับกับวิถีช้างแก่นะครับเดี๋ยวเอา กล้วยไปให้ยายกันเลยครับ นี่ครับยายได้กินกล้วยแล้วนะครับคุณฝนครับ กินกล้วยสุกๆนะครับ เบายายเบากินเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ก็เป็นคะแนนจากคุณฝนนะครับที่มอบให้นะครับก็ขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุก การติดตามนะครับ คะแนนบางส่วนก็เอาไปซื้อน้ำมันนะครับไว้ไปเกี่ยวหญ้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับคุณฝนครับที่ ให้คะแนนซื้อกล้วยนะครับ ขอมีความสุขมากๆครับ เดี๋ยวพ่อควานเขาจะมาขอบคุณนะครับอ้าว
ครับขอบคุณครับคุณฝนครับ ได้นำกล้วยมาเลี้ยงช้างเลี้ยงยายวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับขอให้คุณฝน จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำให้รวยให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
นั่นก็พ่อควานนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ส่งกล้วยสุกนะครับส่งคะแนนให้ คุณยายแสงเดือนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ